เอาง่ายๆรถผมอะผมขายนะ ผมไม่ได้ขายรถหรอก ผมขายความเชื่อใจดีกว่า มิร่าสโลแกนผมนะ ขายให้คุณไปใช้นะ
เออ
ไม่ได้ให้คุณไปซ่อม
เออนะ
นะครับ
ประโยคนี้นะ
ประโยคนี้คุณจำไว้ให้ดีเลยนะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
นะ
โอเค
โอเค สวัสดีครับผม ผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะ สวัสดีชาว เอฟ ซี ของมิร่าพาตะลุยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทดลอง ไม่ได้ทดลองสิ มาลองขับขี่รถมิร่าคันนี้ของเรานะฮะ กระบะซึ่งผมจอดระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งเดือน กี่เดือนไหมเนี่ย
สองสองละมั้ง
สองเดือนแล้วมั้ง ผมยังไม่ได้ขี่เขาเลยนะ
<laughs> เพราะว่าใช้ใช้แต่อ่าฟ้าใหม่
อ่า ใช่ ใช้แต่ฟ้าใหม่กับแอล
กับแอลห้า
ห้าร้อย เดี๋ยววันนี้เรามาลองขับขี่ดูว่ารถจอดนานๆเนี่ย รถคันนี้สภาพเดิมๆแห้งๆอย่างเงี้ย เขาจะยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะฮะ
อ่ะไปลองดิ
อ่ะ
ลองสตาร์ทดิ
ลอง
เร็วๆเลย
เดี๋ยวปลดล็อกก่อน อ่ะ โอ้โห ยางเหนียวเลยอ่ะ <laughs> อ่ะ อ่ะ ใช้ได้นะครับผม
สุดยอด
โอเค
ทีเดียวติดครับ
อืม ใช้ได้ โอเคครับผมก็เดี๋ยววอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะฮะ ว่า เขาจะเป็นยังไง ยังไม่ได้ออก แอร์ แอร์เย็นเลยแหละ อ่ะ เย็น ซี ดี
มีไหม
มี มันเป็น ซี ดี ไหมเนี่ย อ๋อ มันเป็น ยู เอส บี นะครับ
อ้าว ไม่เอากระเป๋า ยู เอส บี มา
อ่า อ่า แต่ได้อยู่ แต่ติดนะ รถผมค่อนข้างจะสมบูรณ์ทุกอย่างแหละ อ่า จกไฟฟ้า สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ อ่า ราคาผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ผมบอกไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้า
เก้าพัน
อ่า เก้าพัน บาทนะครับผม ราคานี้ผมก็คงไม่ลดแล้วแหละนะ
อ่าเพราะคนเพราะคนสอบถามมาเยอะนะเป็นเป็นเกียร์ธรรมดานะตัวนี้
พอลด อืม เกียร์ธรรมดา แต่ถ้าใครอยากได้เกียร์ออโต้นะครับ
อ่า
บวกไป สองหมื่น กำตังมาผมทำให้คุณได้ สองหมื่น ทำอาจจะอาจจะไม่ถึง สองหมื่น หรอก แต่ว่าก็เป็นค่าบริการผมไปแล้วกัน
อ่า แต่ถ้าใครอยากซื้อไปเลยแล้วไปเปลี่ยนเองอันนั้นก็ได้
นะ ได้นะฮะ
เราก็มีอู่แนะนำให้เนาะ
ใช่
โอเค ไป วันนี้เราไปเทสเลย นานๆได้ใช้คันนี้เพราะว่าจะออกไปซื้อของ ต้องต้องกักตัวยาวแล้ว
ต้อง ใช่ ต้องการกระบะไปขนของ
<laughs> ต้องต้องกักตุนแล้ว ตอนนี้ก็
เนี่ย เกียร์ธรรมดาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันพุ่งจริงๆนะ ผมบอกได้เลยนะ ในหมู่บ้านเราจะไปเหยียบมาก เกียร์ธรรมดาคือข้อดีของเกียร์ธรรมดาคือมันทนนะ
<laughs>
การใช้งานเราไม่ต้องแบบดูแลอะไรมันเยอะนะ
อืมแล้วการรอบรอบในเรื่องรอบ
อืม รอบเราก็โอ้โหเหยียบได้เลยรอบเราเลี้ยงเลี้ยงรอบได้หกพันเจ็ดพันรอบเนี่ย turn เกียร์มาเนี่ยเราหน้าหงายเลยนะ
อืม
รถพวกนี้มันเป็นรถที่รอบจัดยิ่งโดยเฉพาะเครื่อง เจ บี เนี่ยมันแรงอยู่แล้ว
หลังนี่ติดเบาะเลยใช่ไหม
อ่ามันเป็นรถคันนี้เครื่องเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบ เจ้าของคนเดิมเขาไปทำกับช่าง ช่างเก๋บางปะม้ามา
อ
นะ อันืนี้ก็ขอเคลมให้ช่างเก๋หน่อยก็เป็นอีกเจ้าสำนักหนึ่งที่ทำ
ม
เกี่ยวกับรถมิร่าโดยตรงนะครับผมแต่ผมก็ยังไม่เคยไปอู่พี่พี่เขานะ
อ่าอ่า อ่า
อ่าไว้หมดโควิดเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมอู่พี่เขานะครับ
อ่า
เห็นไหมรถผมแต่ละ คันน่ะมันมีที่ไปที่มา ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าผมจะเอามาขายให้ เอฟ ซี โดยที่
ไม่รู้ที่มาที่ไปของรถ
ใช่ใช่ครับผมรถทุกคันมันมี
อืม
story นะ
อ่า ซื้อรถต้องต้องดูประวัติรถด้วยนะโอ้โห โอ้โห
เกียร์ธรรมดาผมยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเนินเนิน <laughs> เนิน
อ่า
ใจเย็นก่อนในหมู่บ้าน
มันได้ขับนาน
อ่ะ ฟังเสียงด้วย อืม
โอ้
ไม่ได้ถ่ายใหม่เลย เพราะว่า
ยามจะด่าไหม
ยามด่า
อ่ะ
ยามยามต้องด่าแล้วแหละ อ่ะ ในหมู่บ้านคือสิ่งแท้
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ไป
คือเนี่ยจังหวะเบาะรถคันนี้มันสูงนะเวลาผมจะเข้าเกียร์มันจะยังไม่ยังไม่ชิน เพราะเบาะมันสูงแต่เบาะมันนั่งสบายมากเบาะมันใหญ่โอบรับ
เออ
ตัวได้ดีมากเลย
มันเหมาะกับเลสซิ่งเหมือนกันนะ
ใช่ อ่าลืมบอกว่ารถคันนี้ชื่อตั้งชื่อให้ว่า Racing นะ
เออ ใช่ป่ะเราต้องตั้งตาม
อืม
step รถนะโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ใจเย็นก่อนครับ
แหมเสียง blow off ดังฟิวฟิวอ่ะมันมันเล้าใจตรงนี้อะ
ยุคโควิดก็ไม่ได้ขับไปไหนเลยครับอันนี้คือขับมากักตุนเพื่อรองรับมาตรการของรัฐบาลนะครับ
ใช่หาซื้อน้ำน้ำตอนนี้ที่กรุงเทพน้ำดื่มขาดตลาดมากเลยนะ
ใช่ วันนี้เราก็ไปลุ้นกันแล้วกันนะว่าจะมีหรือเปล่า <laughs> ที่บิ๊กซีใกล้บ้านนะ
อืม
เราไม่ไปไกลนะตอนเนี้ย test รถใกล้ๆเอาก่อนเนาะ เดี๋ยวหลังจากซื้อเราค่อยไปวิ่งยาวๆสักรอบไหม
ไม่ได้มันหนักน้ำเนี่ย
อ้าว <laughs> เออไปไปวิ่งก่อนกันนะ
ไปวิ่งก่อนแล้วกัน รถไม่ได้วิ่งนาน
วอร์มเครื่องหน่อยน้ำมันมีไหมคะ
น้ำมันครึ่งถังฮะ
โอเค
เอ้ยไม่ใช่ครึ่งถัง <laughs> ยังพอมียังพอมี
อ้าว <laughs> ไปกลับได้ปะนะ อ่า
โอ้โห นะ ได้อยู่ แต่ว่าเป็นรถเครื่องตอบสนองดีอ่ะ นี่ยังนี่ผมยังไม่ได้จัดทรงรถคันนี้นะ
อืม
เหลือแค่จัดทรงหน่อยนะสีก็เอาไว้เดิมๆงี้แหละผมชอบเดิม
อืมเอาจริงๆถ้าถ้าคนติดตามเรามาสักระยะหนึ่งจะจะรู้ว่าเราไม่ไม่ค่อยเน้นกับเรื่องภายนอกมาก
ๆใช่
อ่าเราจะเน้นเนี่ยเครื่องยนต์คือเน้นแล้วแหละต้องเน้นแล้วแหละอันดับหนึ่งนะ ใช่ไหม
ใช่เครื่องยนต์
อ่า แอร์
แอร์ต้องเย็น
อ่า
ช่วงล่างก็ส่วนใหญ่ผมผมจะทำช่วงล่างดี
ใช่
อ่า
เพราะว่าพี่จ๊อบก็ต้องใช้อยู่ทุกวันนะ
เป็นคนขับรถเร็วอ่ะเป็นคนที่แบบ
หลักฐานต้องมั่นคงว่างั้นเถอะ
ขับ เอ่อขับรถเล็กก็จริงแต่แต่ มันต้องไว้ใจได้ไงรถเล็กอ่ะ
อ่า เดี๋ยวขอถ่ายไม้หน่อย อันนี้อันนี้ในช่วงยังไม่ทำความเร็วนะ
นี่นะ ขับใหม่ก็ประมาณนี้ฮะ รอบต่ำๆอ่า ไม่ได้ขี่นาน เกียร์ธรรมดาตั้งแต่ขายน้องมิ้นไปผมก็ไม่มีเกียร์ธรรมดาให้ใช้เลย
อ่า
เออ คันนี้ก็ได้มาแต่คันนี้
ตอบโจทย์ไหม
ผม ตอบโจทย์นะผมอยากจะไปจัดทรงให้นั่นเองหน้าโหลดลงหน่อย
อืม
หลังให้มันเตี้ยลงหน่อยนะ
อ่า
หล่อแล้วแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อ่าอย่างอย่างที่บอกว่าพี่ท็อปจะเป็นสายเดิมๆอ่า
นะฮะ ใช่
เน้นเดิมๆเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยต้องบอกก่อนว่าเราชอบมิร่าในเอกลักษณ์รถ
ใช่ครับผมรถมิร่ามันมีเอกลักษณ์ในตัวของมันอยู่แล้ว
อ่า
นะ คุณไม่ต้องไป อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับผมผมไม่ชอบไปแปลงอะไรให้มันเสียเสียทรงรถอะนะแล้วเวลาอยากจะกลับมาเดิมอะมันทำยากนะ
อ่า
แปลงนะมันไม่ยากหรอกแต่ทำรถให้กลับมาเดิมอะมันยาก
<laughs> อ่า อืม แต่นี้ก็แล้วแต่ความชอบนะเน้นย้ำความชอบของใครของมันเนาะคนเราคนเราความชอบอาจไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะอ่ะรถรถเบรกรถเบรก
อ่ะ ระยะเบรกอะไรก็ดีอ่ะคันนี้
อ่ะ เออแต่แอร์เย็นนะ
แอร์เย็นเนี่ยกดแค่เกียร์หนึ่งเองนะแอร์เนี่ย
เบอร์เบอร์แหมเรียกเป็นเกียร์
เบอร์เออเบอร์หนึ่งอ่ะ
<laughs>
แหม นี่ฮะ เกียร์ เกียร์ธรรมดา เหยียบปุ๊บมันก็พุ่งเลยอะ โอ้โห
ตอนนี้เจอรถในตำนานเขาให้แล้ว
นะ รถเยอะนะ วันนี้
รถเยอะเพราะว่าเหมือนคนก็เริ่มออกมาหาซื้อของแล้วเพราะว่าอย่าลืมว่าเรากักตัวอยู่บ้านยาวเลยนะ
ใช่
ซื้อของรอบนี้คืออยู่บ้านยาวเลยนะ ไม่ออกแล้วนะ
นี่ก็ต้องการหาซื้อแค่น้ำซื้ออะไร มาไว้ที่บ้าน เพราะน้ำเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ ก็ถือโอกาสเอารถมา
เทสได้เลย
ลองเทสดูแล้วกันนะครับผม
อ่ะถ่ายมุมนี้ดีกว่าโอ้หัว หัวช่างกล้องไปละ
ลงทุนมากเลย
ใครจะรู้ชีวิตตากล้องข้างหลังมั่งเนี่ย <laughs> กว่าจะได้มุม
สวัสดีค่ะ
กว่าจะได้มุมเนี่ยใครจะรู้มั่ง
นะ รอบเดินเบาอยู่ที่ หนึ่งพัน รอบนะ ถือว่านิ่งมากนะ ติดไฟแดงครับผม ไฟแดงนะฮะ
เบาะมันก็เข้ากับน้องเลสซิ่งอยู่นะ
โอ้โหมันเท่อะเบาะบายอะ
ดูดิ
<laughs> ตอนที่แรกคิดว่าคิดว่าจะเปลี่ยนนะ แต่ผมดูไปดูมาเหมือนเหมือนเราไม่เคยเห็นไง มันยังแปลกตาเราอยู่ไง
เอ้ยไม่ใช่มันต้องลองขับก่อนไงพอพอลองขับปุ๊บเป็นไง
เออ มันมันได้อยู่มันได้อยู่
เออก็ได้อยู่นะเออ
แต่เบาะเบาะมันยังสูงไปหน่อยนึง เออ สำหรับผมนะ
โอ้โห
โอ้โห เหยียบใส่โค้งเลยนะ โอ้โห อ่ะ เอาแค่ สามเกียร์แล้วกัน โอ้โห ไปอย่างเดียวเลยอะ เบรกก่อน รถเยอะ <laughs> โอ้โห เหยียบเมื่อกี้ไปร้อยสามแล้วอะ เกียร์ไปร้อยสามร้อยสี่แล้วอะ
อืม ไม่ได้ถ่ายไมค์เลยพอมัวหามุมอยู่
เออ
<laughs> ตากล้องมัวหามุมอยู่
นี่ขนาดช่วงล่างผมยังไม่ได้เก็บนะ
เออ
นี่นะ
สุดไหม
สุดนะ
<laughs> อวยรถตัวเองแล้วหนึ่ง อ่ะ
ไปแล้วครับผมร้อยสามแล้วครับ พอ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  เดี๋ยวตังค์จ่ายค่าทางด่วน
อ้าวอยู่ตรงเธอเลยค่ะ
อ่ะ ขอเวลาควักตังค์แป๊บ
คันนี้ยังไม่ได้สมัคร Easy นะ
ก็เป็นรถที่ขับดีคันหนึ่งของมิร่านะ
ใช่
สำหรับใครที่สนใจก็ลองทักทายมาคุยกันครับผมนะ
เอาเป็นว่าราคาก็แจ้งแล้วเนาะสนสนใจจริงค่อยทักมานะคะ
ราคาผมก็ตั้งไว้ ใช่ครับผม
ไม่ คือต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่พ่อค้าที่จะมา
อ่า
บอกราคาเพื่อการต่อรองคือรถเราทำจบแล้วเราขอแจ้งนะที่นี้แล้วเนาะอ่า
ใช่ ผมอยากให้ทุกคนได้รถดีไปใช้ครับ
อ่า
คุณไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปลุ้น นะ
ไม่ต้องวัดดวงง่ายๆเพราะเพราะพี่ท็อปวัดมาให้แล้ว
ใช่
<laughs>
ชิปไลท์เตือนเลยโอ้
สิบแล้วพักก่อน เออ
เกียร์ธรรมดาคือมัน turn ได้ มันยังไงอ่ะมันขับสนุกอ่ะพูดง่ายๆเลยแล้วคลัตช์คลัตช์รถมิร่ามันก็ไม่ได้แบบแข็งเหมือนรถกระบะนะ
อ่า
คลัตช์มันก็นิ่มอยู่นะ
อ๋อ
อ่า
คือสำหรับคนบางคนที่แบบว่าเอ้ยมันรถคลัตช์มันอาจจะขับยากหรือเปล่าในกรณีนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ต้องต้องมาลองอ่ะ
สมมติว่าเกียร์ห้าเนี่ย turn ลงมาเกียร์สี่นะ พุ่งเลย อ๋อ
ดูดิขนาดไม่ไม่ได้ขับนานเหมือนกันนะ ไม่ได้ขับนานเลยเนาะคันนี้เอาจริง
นาน
นอกจากว่าจะมีโอกาสเอามาบรรทุกอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยฮะก็เหลือแค่เก็บลูกยางช่วงล่างแค่นั้นเอง
ใช่
อืม
อย่างอื่นโอเคหมดแล้วนะ
ใช่ยางแท่นโครงแท่นเครื่องก็ไล่เก็บ
วิทยุลืมเอา ยู เอส บี มา
ววิทยุใช้ได้นะ
รถ รถหลายคันคือคิดว่ามันใช้ ซี ดี ได้ไงเลยเอา ซี ดี มาเฉยปรากฏว่าเป็น
ใช่
ยู เอส บี ค่ะจบ
อ่า กระจกต้องปรับหน่อย ปรับทางโน้นหน่อย อ่า ครับ มันลงนะ
อ่ะลงละปรับยังไง
อ่าปรับขึ้นหน่อย
พอไหม
อ่าอ่า
โอเค
ขึ้นไหมอ่ะขึ้นอีก โอเค จะได้ อ่า ไม่ได้กดนานไงสวิตช์ เริ่มเริ่มละลาหน่อย
กระจกไฟฟ้า
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวช่วงช่วงท้ายแอดมินเดี๋ยวขอ ทิ้ง ทิ้งแบบว่าประกาศหลายประกาศแล้วคือขอขอทำความเข้าใจนิดนึงว่ารถที่เราไปรีวิว
ครับ
อันเนี้ยคนติดต่อสอบถามแอดมินเยอะมากเลยว่า รถมันดีไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือคุณต้องไปดูเองนะรถที่ไปรีวิวอ่ะ
อ่าใช่บางทีเราก็ไปพูดให้เขาไม่ได้หรอกว่ารถเขาดีไม่ดีนะครับ
อ่า
อ่า
พี่ท็อปชี้แจงนะจุดจุดนี้ด้วย
เพราะว่าเวลาซื้อรถอ่ะไม่ว่ารถผมรถใครก็ช่างอ่ะคุณก็ต้องมาดูด้วยตัวเองเนาะ
อ่า
อ่า
มาดูมาทดลองขับ
ใช่มาดูมาถามเขาเลยมันมีปัญหาอะไรไหมก่อนซื้อจะได้ไปแก้ถูกจุด
อ่า อ่าแล้วว่าแนะนำคนขายเลยบอกไปเลยคือแบบคือแบบถ้าคุณจะขายรถในราคาไหนก็ช่างสมมติว่าอ่ะรถคุณจบก็คือจบแต่ว่าถ้ารถคุณขายราคาถูกแต่ว่ามันมีอะไรที่ต้องไปแก้อะก็อยากให้พูดกันตรงๆไปเลย
อ่า ใช่ รถ ใช่
ว่ารถราคานี้ขายตามสภาพนี้คุณต้องไปทำนู่นนี่นั่นเพิ่มเพื่อที่ผู้ที่คนซื้อไปอ่ะเขาจะได้
อ่า อ่า จะได้
มีงบ
มี
ตั้งงบไว้
ตั้งงบไว้เตรียมใจไว้ว่างั้นเถอะ
อ่าเพราะว่าตอนเนี้ย เอฟ ซี อ่ะไปโดนแบบเยอะไงรถสภาพแบบ ถูกพร้อมใช้อะไรเงี้ยอ่ะก็โดนก็ให้มับเขาให้พอไปปุ๊บอ่ะ
เออ ก็
ไปแล้ว
เออ
เปลี่ยนเครื่องละหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้
ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับรถมิร่าเนี่ยมันจะหาซื้อรถจบๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันยาก
อ่าเพราะว่ากว่าจะจบนั้นเขาต้องผ่านอะไรมามั่งพี่ทอม
เออ เขาต้องเขาต้องเจ็บมาก่อนเขาต้องหมดหมดในการซ่อมมาก่อนกว่าจะทำให้รถคันนี้ดี ขาย
อ่า
บางคนขายเขาก็ไม่ได้ห่วงชื่อเสียงอะไรเขาหรอกขอให้ขายรถ ไปก็พอแต่สำหรับพวกเราเนี่ยสำสำหรับผมเองเนี่ยผมจะขายรถคันหนึ่งเนี่ย
อ่า
ก็อย่างที่บอกอ่ะผมจะทำ อย่างว่าชื่อผมเสียไม่ได้ไง
อ่า
เสียชื่อไม่ได้ไงผมอ่ะ
ใช่
เออ
แล้วแล้วอีกอย่างคือเรามีประสบการณ์มาแล้วไง เราเราเลยเอาประสบการณ์ที่ว่าเราเราโดนนู่นโดนนี่โดน
อืม โอ้ย ผมโดนมาผมโดนมา ไม่ไม่งั้นจะบอกแล้วซื้อรถมิร่าเนี่ยหนึ่งเลยมันคนที่จะเล่นรถมิร่าได้เนี่ยค่อนข้างจะ เหลือหน่อยนะสำหรับผมนะ
อ่า
เออ ไม่ใช่ว่าซื้อรถสี่ห้าหมื่นแล้วมันจะจบดิมันไม่จบนะอย่างที่ผมพูดเลยในคลิปแรกๆเนี่ย
ใช่ อ่า
คลิป อี พี ที่หนึ่งเลยผมบอกได้เลย
อันนี้คือเรื่องจริงคือ
มันไม่จบนะ
คือถ้าคุณขับใกล้ๆอ่ะไม่มีปัญหาหรอกโลสองโลอ่ะแต่ถ้าวันใดปุ๊บ
อืม
คุณอยากจะขับที่มันระยะไกลขึ้นละอ่ะรับประกันเลย
ใช่
เอออันนี้เราผ่านมาแล้ว เราผ่านมาแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่า
รถมิร่ามันขับขี่ทางไกลได้เดี๋ยวคุณต้องซ่อมให้มันให้มันถึงแค่นั้นแหละ
ให้สมบูรณ์ว่างั้นเถอะ
เออให้สมบูรณ์
อืม
เออ
ก็เหมือนรถเก่าๆทั่วไปอะเนาะ อืม
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยรถผมวิ่งดีทุกคันนะ
<laughs> ก็หมดไปเท่าไหร่ละคะ
<laughs>
ฮะ
เออก็หมดเยอะอยู่
<laughs> เออก็เลยอยากอยากฝากถึงสมาชิกสำหรับคนที่
<laughs> เออ ก็ดู
ที่เข้ามาใหม่แล้วยังมีงบไม่ถึงแนะนำว่าให้เก็บไปก่อนเลยค่ะ เนาะไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนถ้าถ้างบยังไม่ถึงที่
อืมอืม ต้องรีบร้อนหรอก
ไม่ไม่ ยังยังไม่ต้องรีบอ่ะก็คือง่ายๆดูไปก่อนช่วงเนี้ย
อืม
ดูดูสถานการณ์ก่อนแล้วก็พอเราพร้อมแล้วก็เผื่องบซ่อมไว้ใช้ไม่ใช้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้อง
ใช่
standby เนาะ อ่าแล้วพอเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมาเราก็ได้เอาเงินตรงนั้นไปซ่อมอันนี้ฝากเตือนสมาชิกเนาะให้ให้ซื้อรถมิร่ากันอย่างมีสติเนาะ
อ่า ครับผม เดี๋ยวหมดโควิดอ่ะมันเล่นมิร่ามันสนุกจะตายมันได้เอารถไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ไปมิตตง
meeting อ่า
meeting ได้พบปะสังคม
แล้วจะรู้เสน่ห์รถมิร่าคือโอ้รถเล็กขับง่าย
อ่าใช่ อ่าเล่นหน้าเล่นน่าค้นหามากรถรุ่นนี้นะ
อ่า อ่า
ถามถ้าไปเปรียบเทียบกับเล่นรถรุ่นอื่นนะสมมุติว่า Civic สามประตูสามดอพวกเนี้ยผมบอกได้เลยว่า แต่งอะราคาของพวกนั้นนะไม่ต้องไปใกล้เขาเลย
ใช่
นะรถถูกก็จริงแต่อะไรแต่งเขาเนี่ยแพงกว่ามิร่าเยอะนะครับ
อ่า
อ่า ผมก็ไม่ใช่คนมีตังค์ผมเลยเลือก <laughs> ที่จะเล่นรถที่มันเออเรา
ซอฟต์สุดแล้ว
เออเรา soft สุดแล้ว
อ่า
ถึงเราจะเสียเงินไปกับมันเราก็ยังเสียไม่เยอะแต่รถรถมันออกมามันเป็นที่น่าพอใจ
อ่า
นะเล่นมิร่านะ
อ่า
อ่า คนส่วนใหญ่อะคนที่ไปเล่นรถที่แบบตระกูล Honda ตระกูลโตโยต้ามาเขาก็มาจบที่มิร่ากันนะที่ผมเห็นเพราะว่าอะไรมันไม่ได้แพง
อ่า อ่า
วางเครื่องตัวหนึ่งก็ถามว่าจัดเต็มเลยเนี่ยหกหมื่นเนี่ยมันไม่แพงนะ
อืมขอ
ลองไปวางเครื่องฮอนด้าดิ
ขอใช่ใช่ขอแค่ว่าคุณน่ะซ่อมให้ถูกจุดถูกที่แค่นั้นเอง
อ่า ใช่ครับผม
จบจบแน่นอน
อ่า
ไปยังไงก็ฝากไว้เนาะสำหรับคนที่สนใจศึกษากันให้เยอะ
ครับ ใคร ใครที่สนใจยังไงก็ลองทักทายโทรมาดูนะครับ
ๆอ่าอ่าเราเราก็บอกแล้วว่าถ้าถ้าสะดวกเป็นออโต้เราก็มีบริการให้
นะ เราก็ อ่า ใช่เอา
ก็ต้องมาคุยกันเนาะ
เอาง่ายๆรถผมอะผมขายนะผมไม่ได้ขายรถหรอกผมขายความความเชื่อใจดีกว่า
อ่าเอาง่ายๆขาย
นะ ส่วนใหญ่คนที่มามาซื้อรถกับผมอะ
อ่ะ
ไม่ได้คุยเยอะเลย
ไม่บอกสโลแกนดิ
โอ้ เออสโลแกนไม่ไม่
ขายมิร่าให้คุณไปใช้ไม่ได้ให้คุณไปทำอะไร
ให้คุณไปซ่อม
<laughs> คิดดีๆนะประโยคนี้อ่ะพูดใหม่
เออ ขายมิร่าสโลแกนผมนะขายให้คุณไปใช้นะ
เออ
ไม่ได้ให้คุณไปซ่อม
เออนะประโยคนี้นะ
นะครับ ประโยคนี้คุณจำไว้ให้ดีนะนะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
นะ
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยว อ่าแล้วก็ฝาก
นะ
เอฟ ซี ทุกคนให้ช่วยดูแลสุขภาพกันเนาะช่วงนี้
ครับผม ใช่โควิด สิบเก้า นี้มันมาพร้อมกับความหนักคันหนึ่งคันหนึ่ง <laughs> มันมาพร้อมกับโอ้โหความลำบากมากมายเลยในชีวิต
มันใช่เนี่ยไปไปไหนก็คือแมสแล้วก็เจลแมสเจล
อ่า นะครับ
เอยอะไรเอยต้องต้องพกกันเนาะ
แต่ถ้าเราไม่ประมาทเรา save save ตัวเองนะฮะเราต้อง save ตัวเองขั้นแรกเลย
อ่า
นะครับ
ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ
ขอ อ่ะปลอดภัยตลอด season ทันทีเท่าไหร่แล้ว
<laughs> อันนี้เข้า
ซีซั่นสี่แล้ว
อันนี้เข้าซีซั่นสี่แล้ว
<laughs> เราต้องรอด
โอเค
โอเคครับผม
อ่าดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
อ่ะโอ้โห
มาจะเคอร์ฟิวสักเป็นเดือนก็ได้นะ
<laughs> เจอพอละน้ำแค่เนี้ย
<laughs> อันนี้ก็คือประโยชน์ของเอ่อรถกระบะนะครับผม
อ่า อ่าใส่ไว้ข้างหน้า
การจะซื้อรถต้องเลือกรถให้เหมาะกับการใช้งานนะ
อ่า
อย่างผมอะไปไหนมาไหนของผมไปแค่สองคนผมก็ใช้กระบะแต่ถ้า
สามได้นะจริงๆกระบะคือถ้าคนไม่ไม่น้ำหนักไม่เยอะอ่า
อ่า ไม่ซีเรียสอะ สามคนก็ได้อืมแต่ผมก็เอาสบายไงก็ไปกันสองคนพอนะฮะเนี่ยมันกระบะก็
มันสะดวกจริงๆนะบอกเลย
บ่ง บ่งบอกอยู่ว่ามันบรรทุก <laughs>
<laughs> เออดิมันสะดวกไหม
สังเกตไหม สังเกตไหมใครที่เล่นมิร่ากระบะนะเวลาเราทำความเร็วสูงๆตอนที่เรายังไม่บรรทุกอ่ะรถมันจะการทรงตัวมัน weight balance อ่ะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเสถียรนะ
พอบรรทุกปั๊บ
พอบรรทุกปั๊บเนี่ยไปที่ความเร็วสูงๆอ่ะมันจะนิ่งทันทีเลย
ต้องลอง
นะเอาไปลองดูแล้วกันใครมีกระบะลองดู
ต้องลองต้องลองอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลอง
อ่า ใช่
อ่า
โอเคน้ำเต็มนะครับผมก็เรียบร้อย
ไปกลับบ้านได้
<laughs>
ไป
โอ้โห ใครส่งของมา
พร้อมกับกล่องพัสดุครับ
อืม
อ่ะ มีเสบียงที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ระหว่างกักตัวด้วยนะ